ตีนไก่จุกๆ เลยจ้า ตีนไก่จุกๆ ป๊าด พี่น้องค่ะ พริกป่นจักหน่อยหนึ่งว่าติค่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย พี่น้อง ควันห่วยๆ เลย ควันห่วยๆ อยู่จ้า อีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่ง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Noizaapazap แล้วจ้า Noizaapazap ก็หายไปโดนแล้วเนาะจ้าทุกคนจ๋า ช่วงงานเยอะก็บ่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยต่อเนื่องมาเรื่อยๆ เลยค่ะทุกคน แล้วก็เลย มื้อนี้ก็เลยขออนุญาตทักทายกับส้นตีนไก่ <laughs> ทักทายกับขนมเส้นเนาะค่ะเนาะ ข้าวปุ้น เขียวหวาน ตีนไก่แล้วจ้ะเนาะ บ่มีเลือดนะมื้อนี้ค่ะทุกคน ผักก็มีไอ้สะระแหน่ค่ะ <laughs> เป็นไดเนาะค่ะ ปีใหม่ฉลองม่วนบ่ค่ะทุกคนจ๋า แฮปปี้มีความสุขเด้อจ้ะ ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเนาะ สำคัญที่สุดเนาะ สุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะเนาะ บ่พูดพร่ำทำเพื่อเลยค่ะ กินเลยเนาะค่ะเนาะ เอามือละไปเอาซ้อน โอ้ย ลืม เอามือเฉย โหระพาฝรั่งหอมๆ ใบแง่สะใจมาก ฮ้อนๆ อยู่เลยค่ะ ถั่วงอก สลัด ก็มืดๆ เนาะ ตอนนี้เวลาบ่ายโมง มาเด้อจ้า เนี่ยข้าวเว็นค่ะมื้อเนี่ย ข้าวเว็นเสร็จแล้วก็จะเฮ็ดลูกชิ้นต่อค่ะ นัวๆ หิวข้าว นอนดึก นอนดึก หน้าโทรมๆ หน่อยบ่รู้ ปีใหม่ บ้านเฮาม่วน ม่วนบ่เนาะปีใหม่เนาะ นี่พี่หน่อยบ่ได้ฉลองหยังนำเขาเลยค่ะ กินกับเพื่อนนิดหน่อย เพื่อนสนิทอยู่บ้านข้างกัน บ่ได้ไปไสเลย แซ่บ ตีน เส้นที่บ่ได้ตีน เครื่องแน่นคัก โอ้ย ท้องฮ้อง แต่ละแหน่นี่คือ แต่ละแหน่นี่คือแซ่บๆ แต่แหน่ฝรั่ง มันโดนที่เห็นเนาะ ไอ้ห้างฝรั่งน่ะ บ่ค่อยมีดอก ใกล้บ้านบ่ค่อยมีผักหลาย เส้นไปสักหน่อย เครื่องแน่นหลายพี่น้องค่ะ ตีนแน่นหลาย เงินไทยอยู่ไหนวะ นึกได้ มีเงินไทยอยู่ แต่ฝากพี่เพิ่นไปซื้อของมาให้จักหน่อยหนึ่ง นี่เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ ฉบับง่ายๆเลย เครื่องแกงสำเร็จ เครื่องแกงเขียวหวาน มีหมูเหลือ ก็เลยจัดการเลย คักคัก แซ่บคัก อื้อหือ อื้อหือ
มันก็คำใหญ่โพด ไม่ค่อยอิ่มพี่น้อง ไม่ค่อยไปก่อนนะ ผัก มันเส้น เส้นไก่อาจจะ มันเบิด มันนี่กะละมัง ตีนไก่ขออนุญาตใส่ทีหลังนะจ๊ะ เวลาหลาย เวลาหลายแล้ว เวลาหลายแล้ว ไปเห็นผัก นี่นะจ๊ะ ก้านผัก ตีนไก่ขออนุญาตใส่ทีหลัง เพราะว่า เวลาหลายแล้ว กิน อย่ามอง นั่นหน่อย ร้องเพลง อย่าเล่นสุดร้องเพลง
เวลามือมาค่ะทุกคนจ๋า วันนี้ลำลาไปก่อนนะคะเนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะเนาะ คนที่ติดตามก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเด้อ จั่งใดก็ขออภัยหลายถ้ามีความผิดพลาดจั่งใดนะคะเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไป ร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า